รู้หรือไม่คะ ซื้อรถกับ GWM พระนครนครสวรรค์จะได้รับบริการหลังการขายอะไรบ้าง ไปดูกันเลย สำหรับโจไลออนมีรับประกันคุณภาพรถยนต์ 7 ปีหรือ 190,000 กิโล H6 รับประกันคุณภาพรถยนต์ 5 ปีหรือ 150,000 กิโล Ora Good Cat รับประกันรถยนต์ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลค่ะ รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 8 ปีไม่จำกัดระยะทาง และรับประกันแบตเตอรี่ EV 8 ปีหรือ 180,000 กิโลค่ะ สำหรับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ จะมีทีมช่างจากศูนย์บริการไปบริการให้ตลอด 24 ชั่วโมง และหากรถท่านไม่สามารถขับขี่ได้ จะมีรถสไลด์ลากไปยังศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดค่ะ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และนานสูงสุดถึง 5 ปี ในกรณีน้ำมันหมดนะคะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเติมน้ำมันให้กับลูกค้าฟรีค่ะ 10 ลิตรต่อ 1 ปีค่ะ และสำหรับรถ EV นะคะ ในกรณีแบตเตอรี่ EV หมดค่ะ เรามีรถสไลด์นะคะ บริการนำรถไปยังจุดชาร์จที่ใกล้ที่สุดไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะ อุ่นใจไร้กังวลไปกับแพ็กเกจบำรุงรักษาตามระยะทางตลอดระยะเวลา 5 ปีสำหรับรถยนต์ GWM ทุกรุ่น และไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวค่ะ สำหรับทางศูนย์บริการมีรถ mobile service ส่งเจ้าหน้าที่ไปบำรุงรักษาตามระยะทางถึงที่ โดยคิดค่าบริการ 750 บาท ไม่เกิน 10 กิโลเมตร และมีบริการฟรีสำหรับลูกค้าอันตราดิวค่ะ นัดหมายบริการล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันอย่างน้อย 2 วัน หรือโทร 02 668 8888 นะคะ หากลูกค้าท่านใดต้องการใช้บริการสุดพิเศษแบบนี้ เข้ามาใช้บริการได้ที่ GWM พระนครนครสวรรค์แล้วพบกันนะคะ